ค่ะกลับมาพบกันนะคะในช่อง chada chalida นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวต่างประเทศกันถึง 4 ประเทศกันในวันเดียวนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลย เริ่มที่แรกนะคะ เราจะพากันไปที่ไต้หวัน พูดถึงไต้หวันเราก็คิดถึงชานมไข่มุกนะคะ วันนี้เรามาที่เสือพ่นไฟนะคะ เป็นเจ้าดังนะ เริ่มต้นด้วยการกินเลย ไปต่อกันเลยจ้า และนี่คือญี่ปุ่น นี่คือสะพานพระปกเกล้านะคะ ที่เพิ่งเปิดสวนลอยฟ้านะคะ ถ่ายออกมา feel ได้ญี่ปุ่นมากๆ ลมพัดเย็นสบายมากค่ะ มานั่งดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วิวดีมากค่ะ ช่วงตอนเย็นๆนะคะ คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เราก็หามุมนะคะ ถ่ายรูปกันเลย ข้างหลังของเราเป็นสะพานพุทธนะคะ แนะนำให้มาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะคะ ถ้ามาก่อนหน้านี้แดดจะจัดมากค่ะ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงนะคะ เป็นเวลากำลังดีค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกได้เลยจ้า ระหว่างที่เราจะไปที่ต่อไปนะคะ เราก็จะเจอดอกหญ้านะคะ แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ก็จะได้รูปสวยๆกลับบ้านแล้วค่ะ ประเทศสุดท้ายของเราก็คือโคเรีย เกาหลีนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอ่อ่านะคะ บรรยากาศดีมาก เขาจัดให้ถ่ายรูปหลายที่มากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาเปิดให้พายเรือฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจนะ มาพายเรือได้ค่ะ บรรยากาศดีดี
Yeah, it's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. It's the winter. Yeah, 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 yeah. It's the winter.
เหมือนอยู่เกาหลีเลยไหมล่ะ สองข้างทางนะคะก็จะเป็นบ้านคนนะคะ แล้วก็มีของมาขายตามข้างทางค่ะ มีให้เลือกทั้งอาหารจีน อาหารอินเดียก็มีนะคะ มาเดินดูได้ค่ะ มีอาหารให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ นั่งทานพร้อมกับบรรยากาศดีๆนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ มาตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้ค่ะ อันนี้กุ๊กมาประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ ฟ้ายังไม่มืดเลยเห็นไฟยังไม่ชัดนะคะ แต่ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีมาก
건 참 아프니까 I've been loving This year I've been hating this year,
กุ๊กชอบที่เขาพาย เรือมัน
flying this year, I've been crying this year.
สร้างบรรยากาศ ได้ดีมากเลยค่ะ
I don't wanna be so drowned tonight. I don't wanna be so drowned tonight. It's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter.
และ ประเทศสุดท้ายของเรานั้นก็คือ
Baby, please
ไชน่า ตรงนี้นะคะจะเป็นต่อเข้าไปอยู่ตรงซอย OR เหมือนกันค่ะ จะได้ feel ไชน่ามากๆเลยนะคะ จะมีโคมไฟถ่ายรูปออกมาสวยค่ะ ใครๆก็เข้ามาตอกนี้นะคะ ช่วงไหนที่คนเยอะนะคะ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ ภายในก็มีคาเฟ่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเดินไปเยาวราชค่ะ ไปร้านหลงโถ่ว
นะคะเราอยู่ที่ร้านหลงโถ่วนะคะ ที่เยาวราชเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอาหารอะไรกินบ้าง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะ
ภายในร้านนะคะจะตกแต่งเป็น2ชั้นนะคะ เป็นชั้นบนและชั้นล่างค่ะ เราสามารถกดบัตรหน้าร้านได้นะคะ ว่าเราจะนั่งชั้นบนหรือชั้นล่างนะคะ ส่วนใหญ่จะ มีคนชอบนั่งชั้นบนนะคะ เพื่อถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของร้านเลยค่ะ แต่ว่าคิวจะยาวมาก วันนี้กุ๊กเลยเลือกนั่งชั้นล่างนะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ เรามาหามุมถ่ายรูปกัน กุ๊กว่ามุมนี้ก็สวยนะคะ ร้านเป็นร้านเล็กๆนะคะ ซึ่งมีโต๊ะนั่งนะคะไม่เยอะค่ะ เลยต้องรอคิวนิดนึงนะคะ เมนูแรกของเรามาแล้วค่ะ นั่นก็คือซาลาเปาเห็ดนะคะ ทางร้านทำออกมาน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนเห็ดเลย ข้างในนะคะจะเป็นเห็ดนะคะ ได้เวลาชิมของเราแล้ว ตัวแป้งซาลาเปานะคะมีความหนานุ่มค่ะ ส่วนตัวไส้นะคะจะหอมพริกไทยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะคือของขึ้นชื่อของร้านนั่นก็คือซาลาเปาไข่เค็มลาวาค่ะ เป็น signature ของร้านนะคะ ได้เวลามาเจาะซาลาเปากันแล้ว ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งข้างนอกนะคะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ตัวไส้นะคะจะมีความ หวานๆเค็มๆค่ะ และนี่คือไก่ทอดหม่าล่าค่ะ ซึ่งกุ๊กชอบเมนูนี้มากค่ะ เพราะว่า ทางร้านนะคะทอดไก่มาได้กำลังดีค่ะ มีความกรอบนะคะ แล้วก็มีความชุ่มฉ่ำค่ะ ไม่ได้แห้งนะคะ ส่วนหม่าล่านะคะไม่ได้เผ็ดโดดนะคะ มีความเผ็ดนิดๆตามมาทีหลังค่ะ ซึ่งมันอร่อยมาก ส่วนเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นชามะนาวค่ะ และได้เวลานั่งเครื่องกลับบ้านแล้วนะคะ ต้องบอกลาเพื่อนๆที่ร่วมทริปกันวันนี้ละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย